ห้า สัญญาณเตือนที่บอกว่าคุณจำเป็นที่ต้องใช้คอลลาเจนในการบำรุงหรือนวดหน้าค่ะหนึ่งเลยค่ะ เวลาก้มลงไปนะคะ ผิวหน้าเนี่ยมันห้อยมันคล้อยมันกองลงมา ข้อที่สองเลยนะคะ คอของคุณเนี่ยมีริ้วรอยเป็นเส้นๆค่ะ และข้อที่สามตาของคุณเนี่ยมีพี่กามาฝากรอยเท้าไว้สี่เลยค่ะ มีริ้วรอยบริเวณหน้าผากค่ะ และข้อที่ห้าเลยนะคะ รู้สึกว่าจับผิวไปแล้วเนี่ยมันไม่เด้งมันไม่สปริงเหมือนแต่ก่อนนั่นคือผิวขาดคอลลาเจนค่ะ และคอลลาเจนที่ดีนะคะ ควรที่จะเป็นคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของปลาทะเลน้ำลึก เพราะปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยเขามีโมเลกุลเล็ก มันจะสามารถซึมลึกลงสู่ชั้นผิวของคุณได้ทำให้ผิวของคุณเนี่ยแน่นเด้งฟูเฟิร์มคอลลาเจนของธัญญานีของเรานะคะ ขายมา เก้า ปีเต็มแล้วค่ะธัญเนี่ยใช้เองลูกศิษย์เนี่ยที่ลองใช้บอกเลยว่าผิวหน้าแน่นผิวเด้งผิวฟูมากๆเลยนะคะ ใครสนใจรีบสั่งซื้อด่วนตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะ มีคลิปวิดีโอให้เรียนนวดหน้าตัวเองแบบฟรีด้วยค่ะ มาสร้างหน้าสวยสร้างหน้าเด็กแบบไม่ต้องพึ่งเข็มพึ่งศัลยกรรมกันนะคะ